Merry Christmas and a Happy New Year!
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะขอให้คนที่ติดตามช่องนี้ มีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวสินค้าแล้วก็ของที่เกี่ยวกับงานของ New Year Celebration สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นงานที่จัดทั้งกรุงเทพและก็เชียงใหม่เลยนะฮะ ก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับว่าคลิปนี้เราจะไม่เปิด Lucky Bag นะครับ เพราะว่ายังไม่มาส่งนะ ไม่รู้จะมาส่งเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ไม่มีปฏิทินตั้งโต๊ะด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีเอฟเฟกต์นะ
ปฏิทินตั้งโต๊ะปีนี้ไม่มีรูปฉัน ทำไมจะไม่มีอ่ะ จริงเหรอ ปฏิทินรวม ข้ามหน้าฉัน หน้าสามเป็นทุกอันเหรอคะ แจ้งเคลม เออ แจ้งเคลมกับ ใคร ฉันต้องบอกใครงงมาก เออ ฉันต้องบอกใคร
มาเริ่มกับของแรกเลยที่กรุงเทพรูปก่อนเข้างานก็เป็นรูป popper นั่นเองวันนี้เราเอามาให้ดูนะครับ นี่ ใบนี้หาได้ในวันงานเลยนะ ทางแอปส้มนะครับ ผมไม่ได้ไปงานเลยนะ แต่ก็ได้ของมานะครับ นี่ต่อมาเป็น photo set ที่ขายหน้างานนะครับ popper นะฮะสีแดงสดใส สีแดงชมพูนะ นี่ฟืบนี่ฟืบนี่นะฮะนี่ก็ตามนี้เลยสำหรับใครที่จะตามหาแอคของปีใหม่นะครับ นี่มีสีใบนะของเมม บี เอ็น เค ต่อมาเราจะย้ายไปที่เชียงใหม่นะครับ มีกิจกรรมเหมือนกันนะ แล้วก็มีไลฟ์สดให้ดูด้วย ในงานจะมีโปสการ์ดนะ นี่ผมซื้อมาของนานานั่นเอง สองพันยี่สิบห้า Happy New Year นี่ฮะอยู่ใน สองพันยี่สิบห้า มีคำว่า Happy New Year อยู่ Be Happy with me นะฮะ นี่น้องหมานานานะครับ ด้านหลังมีคำว่า สี่สิบแปด นะฮะ ต่อมาก็เป็น photo set นะครับ นี่ รูปนานาในเองครับ ชุดสวยนะ เป็นแบบคล้ายๆกุหลาบเนาะ สีชมพู ตัดกับสีเขียวมินนะ นี่ ดูดีดูดีมากๆ นี่ ยังไม่หมดนะ อันนี้ผมเพิ่งได้มาล่าสุดเลย ไปหาเจอโดยความบังเอิญมาก อุตส่าห์ตั้งรับทั้งใน Facebook ทั้งใน X นะฮะ ไม่ได้เลย ไปเจอในแอปส้มแบบง่ายๆนะครับคือแอคเข้างานนั่นเอง ใบนี้เลยนะฮะ นี่ ได้มาในราคาที่หนักหน่วงเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็ไม่มากจนเกินไปนะ อันนี้คือแอคเข้างาน สวยมาก นี่นะ ก็คือคอมของนานา นี่เลยนะครับ จะมีตามนี้เลย แล้วก็เราก็ยังมีของลูกเกดด้วยนะครับ การ์ดของลูกเกดนะฮะ ขอให้เจอกันอีก ยี่สิบห้า ปีขนาดนั้นเลยนะ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ นี่วาดสวยด้วยนะ สวยเลย แล้วก็ชุดนี้นะฮะ นี่ สวยเลยนะ นี่ ทำท่าหัวใจนะครับนี่ แล้วก็รูปนี้โอ้โหดูชุดอลังการไหม สุดๆของลูกเกดผมยังไม่ได้ซื้อแอคเข้างานนะเพราะว่าบอกตรงว่าราคามันสูงมากเลยนะแอคเข้างาน ต่อด้วยอันนี้นะครับเพิ่งมาส่งเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับนี่ มันก็คือโปสเตอร์นั่นเอง โปสเตอร์ได้ไหมปฏิทินนะฮะปฏิทินแขวน ปึ๊บ นี่นะฮะ ก็มาเป็นอย่างนี้นะ ด้านเดียว นะฮะน่าจะเป็นที่ก้นหรือเปล่าแล้วด้านหัวทำไมไม่ ไม่ห่อมาล่ะ นี่ผมสั่งมาสาม member นะที่เป็นโอชิ คือ มา อ๋ออันนี้ก็มีแต่ว่ามันร่วงลงมา ปฏิทินปกติผมไม่เคยแขวนเลยอ่ะผมเก็บไว้ในอัลบั้ม เก็บรูปขนาดใหญ่นะครับโอ้นี่มีเทปอีกนะแกะ กันเลย นะ อ่ะเต็มที่ไปเลย มาดูกับใบแรกเลยนะครับนี่ จริงๆมันควรจะขายในงานสักงานหนึ่งบ้างเนาะ ช่วงปีใหม่แต่ก็ไม่เห็นขายเลยนะเลยต้องเป็นม้วนอย่างเงี้ยมันเสียทรงอ่ะ ยังไม่ให้ดูดูปฏิทินอ่ะเห็นชื่อละ <laughs> นี่นะปฏิทิน จะสิ้นเดือนมกราแล้วนะครับจะได้ใช้ละอีกไม่กี่วันนะฮะนี่เป็นรูปของป๊อปเปอร์นั่นเองนี่ม้วนมา ม้วนแข็งเลยนะ คือ มันจะเสียทรงมากเลยต้องดัดนิดนึงอ่ะ อ่ะนี่รูปป๊อปเปอร์ สวยมากถือส้อมด้วยนี่ กินอะไร เป็นรูปที่น่ารักสดใสนะฮะ ฮึบฮึบ อืมอันนี้เป็นนานานั่นเองนะฮะมีชื่อนานาอยู่ตรงนี้นะฮะหัวมุม มา ฮึบ มันจะยับมากเลยอะจริง อ่ะโอ้โหชุดสวยอลังการ อือหือนี่นะครับ สวยเลยสวยเลยนานานะฮะชุดนี้มีมงกุฎด้วยนะครับ เป็นเจ้าหญิงนะฮะ แล้วก็โต๊ะอาหารนี่ นี่นะ ชื่อลูกเกดอยู่นี่ ชุดสุดอลังการของเธอนะฮะลองดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โหทำท่าหัวใจเหมือนนานาเมื่อกี้เลยนะจริงๆชุดมันสวยแหละแต่ว่าพอเอามือมาไว้ข้างหน้ามันก็เลยบังชุดข้างในตรงนี้ก็เลยเป็นขาวไปหมดเลยนะครับ จริงๆชุดมันเป็นอย่างนี้นะข้างใน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสินค้าในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ที่ผ่านมานี้นะครับของ บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ก็แอบนอยเรื่องโปสเตอร์นิดนึงนะฮะเพราะว่ามันม้วนมาอย่างนี้แต่ก็ยังดีที่ว่ามันเป็นกระดาษแข็งเนาะ มันก็พอจะดัดได้ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Netventure ยี่สิบสี่ นะฮะแล้วก็เพจ Netventure ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ